เรามีภาคีเครือข่ายมากมายในการที่จะมาทำงานตลาดนัดแห่งความสุขปลุกหัวใจนะคะ และหนึ่งในนั้นคือสคอ.ที่มีความตั้งใจที่จะทำวันงดเหล้าบุหรี่ทั่วไทยให้ได้ค่ะ ลองฟังดูนะคะ
การทำเรื่องการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยทำด้วยสมองอย่างเดียวไม่ได้ครับ เพราะว่าในเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าทำได้ยากครับ การทำเรื่องนี้ในการควบคุมเนี่ยต้องถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้กฎหมายเนี่ยเป็นเพียงเครื่องมือครับ ในการที่จะทำอย่างไรนะครับให้นะครับในการควบคุมในการจัดระเบียบครับนะครับ ให้ลูกหลานของเราเนี่ยเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ยากขึ้น จากสำนักงานสถิติแห่งชาตินั้นชัดเจนเลยครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกหลานคนไทยเราไม่ได้ดื่มมากมายขนาดนี้ครับนะครับ ในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คนไทยเราดื่มเพิ่มขึ้นถึง 30 กว่าเท่าครับนะครับ แล้วไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติครับ เกิดขึ้นโดยอิทธิพลของการโฆษณา ปัจจุบันเนี่ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ เทียบลิตรต่อลิตรโดยเฉลี่ยนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับถูกกว่าน้ำผลไม้แล้วนะครับ ถ้าต่อไปเนี่ยเปิด AEC เนี่ยนะครับถูกกว่าน้ำดื่มธรรมดาเนี่ยยุ่งกันใหญ่ครับนะครับลูกหลานเราคงดื่มกันเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เพราะในส่วนของการควบคุมเรื่องนี้เนี่ยมันต้องมีการที่จะต่อสู้กับในส่วนของความมั่นคงของตัวเองนะครับ ต่อสู้กับอิทธิพล ต่อสู้กับผลประโยชน์มหาศาลครับนะครับ
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน